เส้นเล็งขยายตามซูม ffp นะครับ กระจก HD ชัดมากๆ เส้นเล็งบางคมนะฮะ มีตัวเลขบอกค่ายิงเผื่อด้วยนะครับ Discovery แท้ล็อตใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่ กระจกชัดมากนะครับ ระยะที่สองก็ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ นี่นะฮะ เส้นเล็งขยายตามซูมมีสองรุ่นนะครับ นี่นะฮะ มี Discovery ht สี่หก สี่สี่ sfir แล้วก็ Discovery ht หก ยี่สิบสี่ คูณ สี่สี่ sfir ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะฮะ แล้วก็ทนมากด้วยระบบสปริงดันเฟืองนะตรงนี้ นี่นะฮะ แล้วก็มาดูกันนะฮะสองรุ่นนี้นะครับ ชอบตัวไหนก็ว่ากันไป อ่ะ เดี๋ยวไปดูรูปกันนะครับ เสาไฟเนี่ย ถ้านกอยู่บนต้นไม้ก็ไม่เหลือนะฮะ ระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิวกล้อง Discovery แท้นะฮะ แท้มีใบเซอร์นะครับสองรุ่นนะสองรุ่นนะครับ เป็นล็อตใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสองตัวเนี้ยนะฮะสองปีก่อนก็เริ่มผลิตตั้งแต่ สอง ปีก่อนแล้วขายดีมาตลอดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล็อตใหม่ล็อตเก่าหมดแล้วนะฮะ มาเป็นล็อตๆก็หมดไปทีละล็อตล็อตใหม่ล่าสุดนะเพิ่งออกจากเตามาสดๆร้อนๆเลยสองรุ่นนะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นรุ่นอะไรบ้างนะครับ อ่า ทีละตัวนะฮะ นี่ตัวแรกก่อนนะครับ คือเส้นเล็งแบบนี้เลยนะ แต่ให้ดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรก Discovery ht สี่ สิบหก คูณ สี่สี่ sfir ffp นะฮะ คือเส้นเล็งขยายตามซูมทั้งสองรุ่นนะครับ เส้นเล็งขยายตามซูมนะฮะ ตัวนี้ซูม สิบหก เท่า คือหน้าเลนส์ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะฮะ หน้าเลนส์ใหญ่ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ซูม สิบหก เท่าก็ระยะ เจ็ด เมตร จนถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร โดยประมาณนะ เจ็ด เมตร ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือรุ่นพี่นะครับ เดี๋ยววางกล่องไว้ก่อน มันมีรุ่นน้องกับรุ่นพี่นะครับ นี่รุ่นพี่นะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่เป็นพี่ใหญ่ก็คือ ht หกขีดยี่สิบสี่คูณสี่สี่ sfir หน้าเลนส์ใหญ่เหมือนกัน สี่สิบสี่ มิล แต่ซูมตั้งตั้งแต่ หก เท่าจนถึง ยี่สิบสี่ เท่าเลย ก็ระยะตั้งแต่ สิบห้า เมตรนะฮะ จนถึงนู้นอ่ะ สามร้อย เมตรนะฮะ รุ่นพี่นี่คือซูมไกลมาก สิบห้า เมตร จนถึง สามร้อย เมตรนะครับ วางกล่องไว้ก่อนนะฮะ ของแถมมีเยอะนะฮะ ของทางร้านเราก็แถมเยอะอยู่แล้วนะ Discovery เนี่ยข้อดีของเขาคือ คือเขามีประกันหนึ่งเดือนก็จริง แต่เขาประกันง่าย ไม่งี่เง่าด้วย Discovery นี่คือ ถ้าสมมติบางตัวนะ ย้ำว่านานๆ มีทีบางตัวที่มันอาจจะหลุด คิว ซี เขาเคลมฟรีนะครับ เคลมฟรีโดยไร้เงื่อนไขนะครับ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ ทีนี้บอกสิ่งที่แถมก่อนนะครับ กล้องเนี่ยนะครับ ให้ดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ นี่นะครับ นี่นะฮะ แถมเหมือนกันนะฮะ ทั้ง สิบหก เท่าและ ยี่สิบสี่ เท่าก็คือ มีแถมฝากระดกด้านหน้านี่นะครับ เนี่ยเนี่ยฝากระดกหน้าในแถมฟรีนะ ตัวนี้หน้าเลนส์ใหญ่นะ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร มองเห็นชัดเจนแน่นอน และกระจกเป็นกระจก เอช ดี ด้วย โคตรชัดเลย เส้นเล็งบางดีนะฮะ เส้นเล็งดำบางคมนะครับ กระจก เอช ดี นะฮะ นี่ฝากระดกหน้าแถม ฝาครอบหลังก็แถมนะฮะ นี่นะครับ ฝาครอบหลังแถมฟรีนะครับ นี่นะฮะ ตัวเนี้ยเป็นกระจก เอช ดี คมมากนะครับ ทั้งสองตัวนี้ฮะแถมเหมือนกันนะฮะ ฝาครอบหน้า ไอ้ฝากระดกหน้า ฝาครอบหลัง นี่ วงล้อปรับหลาก็แถมฟรี ถอดก็ได้ใส่ก็ได้นะฮะ ถ้าเราจะถอดเราก็แค่หมุนตัวนี้ออก มันก็หลุดแล้วนะครับ ดึงออกมาได้เลย แต่ถอดจะใส่ก็ได้ ถ้าเราใส่ก็เป็นทรงนี้นะฮะ นี่สวยๆแบบนี้ บางคนเกะกะไม่ใส่ อ่า ถอดออกได้ มันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวบอกลูกเล่นก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ทีเนี้ยนอกจาก วงล้อปรับหลาแถมแล้วก็จะมีคู่มือผ้าเช็ดเลนแถมฟรีนะครับท่อบังแสงก็แถมฟรีท่อบังแสงที่ใส่ด้านหน้านี้นะครับ เนี่ยแต่ปกติก็ไม่ค่อยใส่ก็หรอกนะฮะ แต่ผมก็แถมไปให้นะครับ บางคนบอกใส่แล้วมันก็มืดลงนะครับ ก็เอาเก็บไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ นะครับ ไฟฉายคาดหัวแถมให้นะครับ นี่นะฮะไฟฉายคาดหัวนี่ดีมากนะล่ากลางคืนโคตรสว่างเลยอันนี้นะครับ ใช้งานได้หลากหลายมาก แถมฟรี ขาจับแถมฟรีนะฮะขาจับนะครับ ข้างบนเป็นน็อตคู่นะครับ ขาจับมีทั้งราง สิบเอ็ด และ ยี่สิบ มิลให้เราเลือก ปืนเรารางปืนเล็ก สิบเอ็ด มิลหรือรางปืนใหญ่ ยี่สิบ มิลบอกได้นะครับ เราสลับให้ได้แถมฟรีนะครับ พร้อมตัวไขครบชุดแบบนี้เลยนะครับ ครบแบบนี้เลยนะ ทีนี้ เดี๋ยวบอกน้ำหนักก่อน ก่อนจะบอกลูกเล่นนะครับ สองตัวเนี้ยให้ดูนะฮะ ให้ดูนะ รุ่นพี่รุ่นน้องความยาวมันจะต่างกันนะครับ นี่ในกล้องไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะฮะ ตัวเนี้ยความยาวประมาณ สิบสี่ นิ้ว สิบสี่ นิ้วก็คือมันก็จะเกินไม้บรรทัดนะ ทั้งสองตัวนี้ยาวเกินไม้บรรทัดนะ ผมเคยบอกไปแล้วนะว่า กล้องอ่ะยิ่งซูมไกลตัวจะยาวและใหญ่เป็นเงาตามตัวเลยนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยสิบสี่ นิ้วนะครับ ยาว สิบสี่ นิ้ว ตัวนี้ยาวขึ้นมาอีกหน่อยนึง รุ่นพี่นะยี่สิบสี่เท่าเนี่ยก็ยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้วนะฮะ สิบสี่ นิ้ว ยาว สิบสี่จุดห้า นิ้ว ยาวตัวนี้จะยาวกว่านะครับ ถ้าวัดขนาดแล้วนะครับ ตัวรุ่นพี่จะยาวกว่านะครับ น้ำหนักนะครับ ตัวเนี้ยตกประมาณ หกจุดหนึ่ง ขีด ก็จะเกินครึ่งโลมาหน่อย หกจุดหกจุดหนึ่ง ขีด ตัวนี้ก็จะหนักมากขึ้นเพราะยาวกว่า ตัวนี้หนัก หกจุดห้า ขีดนะฮะ หกจุดหนึ่ง ขีด หกจุดห้า ขีดนะครับ สองตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็นไฮไลท์โดดเด่นของมันเลยคือ นี่ เป็นระบบสปริงดันเฟืองนะฮะสปริงดันเฟืองก็จะทนกว่าระบบแหนบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ตุ่มๆแบบเนี้ยกล้องที่มีตุ่มๆแบบเนี้ยเขาเรียกระบบสปริงดันเฟืองนะฮะทนมากนะครับ ตัวเนี้ยคอท่อเป็นคอท่อ สามสิบมิลลิเมตรเป็นคอท่อใหญ่นะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับ มีปรับหลาด้านข้างนะฮะปรับหลาตรงนี้นะครับ มีไฟในเส้นเล็งสีแดงหมุนเปลี่ยนโหมดไฟตรงนี้นะครับ ไฟนะปุ่มไฟ สีแดงนะฮะเราจะเห็นหน้าคลิปอยู่แล้วเนาะผมถ่ายไว้ให้ดูนะครับ ตัวซูมอยู่นี่นะครับ ตัวนี้นะฮะตัวซูมมีแง่งให้เราจับนะครับ มีปรับตาหลังนะฮะนี่บวกลบนะครับสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปรับหลาข้างนะฮะไม่ใช่ปรับหลาหน้านะครับ ให้ดูเนี่ยทั้งตัวนะนี่นะครับ สวยมากนะครับ สวยมากแล้วก็พวก Discovery เขาทนอยู่แล้วเนาะ ตรงกลางเป็นปุ่มปรับอ่าขึ้นลง ตรงนี้เป็นปุ่มปรับซ้ายขวานะครับ การปรับก็ดึงขึ้นหนึ่งทีเห็นไหมฮะดึงขึ้นมา หมุนปรับปรับเสร็จกดลงนี่ล็อกแล้วนะครับ set zero ได้ รุ่นใหม่นี่ก็จะ set zero แบบนี้นะฮะเอาเหรียญบาทลงไปขาย set zero ได้ นะครับ ง่ายๆนะครับย้ำว่าง่ายๆนะครับ ส่วนใครอยากใส่ปรับหลาเป็นวงล้อก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็จะหมุนง่ายหน่อยนี่นะครับ เวลาเราส่องไปเนี่ยก็จับหมุนได้เลย ปรับหลาเห็นไหมครับ สวยนะครับ นี่ให้ดูขนาดนะก็จะต่างกันนิดหน่อย น้ำหนักก็จะต่างกัน นิดหน่อยนะครับ ราคาก็อยู่ สามพัน กลางๆนะฮะนะฮะตัว สิบหก เท่าก็ อ่า ส พันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะเอ่อแล้วตัวนี้ก็ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเดี๋ยวราคาผมลงไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ใต้คลิปนะครับ อาจจะมีส่วนลดกันลงไปนิดหน่อย อาจจะเหลือ สามพัน ต้นๆนะฮะ เดี๋ยวราคาเราลงไว้ให้ แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับ ก็เพิ่มร้อยหนึ่งนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักหาได้นะ กล้องตัวนี้ใส่ได้ทั้งปืนลม ลูกกด ไรเฟิลได้ทุกปืน ครับผม